จากในคลิปนะคะก็จะเห็นว่าจำนวนผู้ติดตาม Facebook ของเราเพิ่มขึ้นจริงๆนะคะ สรุปแล้วเนี่ยร้านนี้เขาก็ทำได้จริงไม่ขายฝันอย่างแน่นอน Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีเพิ่มติดตาม Facebook คนไทยค่ะ วิธีนี้นะคะเหมาะกับทุกคนเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ คนที่เป็นยูทูบเบอร์ คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ ต้องบอกเลยว่าทำง่ายและก็ปลอดภัยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยรอยอดไม่นานอย่างแน่นอน 1 นาทีนะคะ ยอดไลค์เพิ่มขึ้นค่ะ และวิธีนี้นะคะยังถูกกฎ Facebook 100% ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบน วิธีนี้นะคะ อุ้มเองทดลองมาแล้วหลายครั้งค่ะ Account ก็คือปลอดภัยดี เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากนะคะไป add เพื่อนกันก่อนเนาะในโปรแกรม LINE ค่ะ ไปตรงคำว่าเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์ @pump follow เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เริ่มคุยกับแอดมินได้เลยนะ คนกดติดตามนะคะ จะมีให้เราเลือก 2 แบบนะคะ ประเภทแรกก็คือบัญชีคนไทยล้วน ประเภทที่2นะคะก็คือบัญชีคนต่างชาติ วันนี้อุ้มขอเลือกบัญชีคนไทยล้วนค่ะ และนี่ก็คือราคาคนกดติดตาม Facebook ส่วนตัวแบบบัญชีคนไทยล้วนนะคะ เพื่อนๆ เริ่มต้นนะคะที่ 30 คนนะคะ เพียง 120 บาทนะคะ ไปจนถึง 2,000 คนเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ อุ้มก็ขอเลือกที่ 500 คนค่ะ พอเราเลือกแพ็กเกจเรียบร้อยนะคะแอดมินก็จะส่งรูปภาพแบบนี้มานะคะ ซึ่งเป็นรูปภาพ QR code เนาะก็เอาไว้จ่ายเงินค่ะ ง่ายๆเลยเพื่อนๆก็แค่เซฟรูปภาพเนี้ยลงเครื่องนะคะ จากนั้นค่ะนำรูปภาพเนี้ยไปสแกนจ่ายนะคะ ในแอปธนาคารเลยค่ะ พอโอนเงินเสร็จนะคะ เราก็แจ้งสลิปไปได้เลยเนาะแอดมินเนี่ยเขาจะเริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ เข้าไปที่โปรแกรม Facebook ค่ะ จากนั้นนะคะก็ไปหน้าโปรไฟล์ กดจุดเลข3จุดนะคะ เลื่อนไปล่างสุดนะคะ สังเกตคำว่า copy link ค่ะ ให้กดตรงนี้เนาะ เท่านี้นะคะ ก็คัดลอกลิงก์เรียบร้อยแล้วนะ นำมาส่งแอดมินแบบนี้เลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะ 2,876 ค่ะ ก่อนเริ่มทำงานนะคะ แอดมินก็จะส่งยอดเก่าให้เราดูเพื่อเป็นการสรุปด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดทยอยขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็น noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ เวลาที่มีคนมาเริ่มกดติดตามเราเนาะ ซึ่งเป็นคนไทยล้วน เพื่อนๆดูสิคะ ก็จะเป็นชื่อคนไทยรูปคนไทยค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดก็ขยับไปที่ 2,921 คนกด follow แล้วนะคะเพื่อนๆ ยอดคนกดติดตามยังคงทยอยขึ้นแบบต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้ก็พุ่งไปที่ 3,000 แล้วนะคะ ยอดขึ้นจริงๆ แบบไม่จกตาเลยค่ะ และเราก็สามารถกดเข้ามาดูได้ด้วยนะคะ ว่าใครบ้างที่มาติดตามเราเนาะแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ยอดก็ขึ้นใกล้จะครบแล้วนะคะ และแล้วนะคะ ยอดก็ขึ้นครบแล้วค่ะเพื่อนๆ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มติดตาม Facebook คนไทย จากในคลิปนะคะก็จะเห็นว่าจำนวนผู้ติดตาม Facebook ของเราเพิ่มขึ้นจริงๆนะคะ สรุปแล้วเนี่ยร้านนี้เขาก็ทำได้จริงไม่ขายฝันอย่างแน่นอน หากคนไหนนะคะกำลังมองหาร้านที่ดีแล้วก็เชื่อถือได้ ต้องไปร้านนี้เลยทุกคน เขามีชื่อว่าร้าน Follow ไทยค่ะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @pump follow รายละเอียดนะคะตามด้านล่างเลยค่ะ ส่วนคนไหนนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วก็ชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ในส่วนของวันนี้คือต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ในวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ